สี่ฮัลโหลสวัสดีครับ one two
ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหล
ทักทายทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจด้วยแล้วกันครับผม
สี่
วันนี้เราอยู่กันที่งานช้างจังหวัดสุรินทร์ครับ
สี่ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ เฮสี่ฮัลโหล สวัสดีครับ one two three two two two
ถ่ายไหมถ่าย
two ฮ่าฮ่า
ถ่ายไปได้
ฮ่า เฮจีฮัลโหล
ขออนุญาตนะ ขออนุญาตนะ
ต้องขออนุญาตด้วยบ่
ขออนุญาตดิ เดี๋ยวพี่น้าฟ้อง
สวัสดีครับ one
ตายแล้ว
one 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 two ฮ่าฮ่าฮ่าเอ เฮ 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 two one two ฮัลโหลฮัลโหล two ฮ่าฮ่า เอ สี่ one two ฮ่า ฮัลโหลฮ่าฮ่า ฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า two one one ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีครับ one two
แยกกันต่างหากเลยครับ ในส่วนของมอนิเตอร์พี่เขาอยู่ข้างบนนู่นครับ อันนี้ พี เอ ครับ นี่ เต็มวงครับวันนี้คาราบาวครับ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วบ่ เรียบร้อยแล้วบ่ข้างบนเรียบร้อยแล้ว
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ใช้แค่สายฟิว
กินข้าวแล้วทั้งนั้น
ได้เวลากินข้าว อันนี้ยิงเข้าแล้วใช่ไหมป๋า ยิงเข้ายิงเข้าแล้วใช่ไหม ถูกข้ามปะ
เดี๋ยวพาไปดูครับ ลงชุดใหญ่ครับ นี่ อิช โอ้ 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 เอาแล้ว อืม
มาหามือสองเลยครับเฮีย
รอเลยป๋า
ดีเจมีไหมครับ
บอกบอก หาเนอร์ใครอยากซื้อตู้ซื้ออะไร
ครับ
เดี๋ยวหน้าบ้าน
เดี๋ยวบอกพี่หมิงเนี่ย
หน้าบ้าน วันนี้ยกวันนี้ยกเก็บใน
โอ้โห
เอาเยอะเอาเยอะรถเยอะ
เดี๋ยวพาอาหมิงมาดูอีกครับผม
มาทำไมเยอะแท้ หลายช่อง เออนั่นแหละ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวก็ไป
เอ้าบาวรินบ่ เจ้าคือไปทั่วที่ทั่วแดนแท้
ไปไหนอยู่มาโอ้ไปอยู่ไหนมา
โอ้ยคอยไปลุไปหลบอยู่ เห็นเจ้า
เขาบอกว่าเบาลิ้นกับบอกกันไม่ถูกกันว่าไม่เจอกันสักที
<laughs> พอแล้วไอ้สู้เจ้าบ่ได้เขาก็หลบหลบหลบไปหารถแห่แล้ว
เออสู้รถรถแห่ไปไม่เป็น
เออ
ไม่ถนัด
โอ้โอ้โอ้เอาขอโทษครับขอโทษครับ
เอ้านี่ใครไม่แล้วนี่ โอ้ไลฟ์สดอีก
ไปยืนกีกาเขาก็ไม่ได้อีกเขาโมโหอีกโอ้ลำบากชีวิตครับ
เห็นไหมเมื่อกี้เขาไม่ได้เอามือดันนะ
เออเอาตีนดันบอกเมื่อกี้นะ
ไม่ช่องช่องอันตรายเนี่ย
เมื่อกี้เขาเอาตีนดันบอก นี่ครับ เจ้าของระบบครับ ทำไมลงใหญ่จังครับปีนี้
เจ๊สั่งเจ๊สั่ง
ให้มันสมกับงานช้างใช่ไหม
สุดยอดครับ
ว่าจะมาหลายหลายวันแล้ว เอาตัดสินใจมาคาราบาวดีกว่า
ใช่ใช่เฉพาะ เฉพาะแบ็คเมจิก
เอา อันนี้ใครนี่ หน้าตาคุ้นๆมากเลย
ใจหมดเลย
ทำไมเสียงเป็นอย่างนั้น กินหนักเหรอ กินน้ำลำไยหนักไปหน่อยเหรอ โมมินครับน้องมิน ไปหาน้ำลำไย
เสียงมันเหมือนกระเทยอ่ะ
เหรอ ทำไมอ่ะ มาทำอะไรครับผม
มากินนมจีนครับวันนี้
อิ่มหรือยัง
อิ่มแล้ว
เยอะ เย้ไม่ไม่เลี้ยงผมอ่ะพ่อ
เอ้ยเดี๋ยวพาไปกิน
เย้สงสัยมีร้านพิเศษว่านี่ <laughs> ตาหน่อยเอ้ย
ต้องถามไอ้มินไอ้มิน
จริงอ่ะ มิ้นมีร้านไหนอร่อย
ยังไม่ได้ อันนี้คือมาวันแรกยังไม่ได้ไปเดินเลย
เออเหมือนกัน
กำลังว่าจะพาพี่ดำไปเดินอยู่
เออเหมือนกันเหมือนกันมามาได้เหมือนกัน
จะได้มีคู่เดิน
เออ
ยิ่งแต่โสดๆอยู่
เย้โสดอยู่บ่ โอ้ยตายแล้ว เดี๋ยวค่อยๆปรับเอาครับผม พาไปดูใกล้ๆครับ เจ๊สั่งลุยครับ เอามาหมดสต็อกอ่ะ ซับเบสตัวใหม่ครับโบเทคครับผม ยี่สิบเอ็ดนิ้ว ที่สั่งมาใหม่ครับข้างละยี่สิบสี่ใบครับ ถูกไหม เดี๋ยวพาไปดูขุมพลังครับ อยู่ด้านหลัง โอ้ พระเจ้าจอร์จ อะไรกันครับเนี่ย เก้าศูนย์ศูนย์สี่ครับหกแท่น คิวหมื่นสี่ นะครับ แปดแท่น โอ้ แสดงว่าใช้เดี๋ยวนะ แปด หก สิบสิบสี่สิบสี่ยี่สิบสี่เหรอ สิบสี่ยี่สิบแปด อู้ ยี่สิบแปดแท่นน่ะทับ ต่อค่ะทั้งสองฝั่งเลยนะ ฝั่งละสิบสี่แท่น เอื้อไม่สุดให้ไม่รู้ไปอ่ะ แจ๋ว โอ้จัดหนักจัดเต็มจริงๆเลยครับ ไอเอส ครับงานช้างปีนี้ สวัสดีครับ อีสานใต้วาไรตี้
ได้มาแล้ว
โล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  โลหนึ่งสองสาม โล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 
บัตรมูบัตรเมือดโตแค่หน้านี้ไปทางไหนบ้างสู้วันนี้
วันนี้เลยครับ
ประจำอยู่งานช้างเลยบอก
ไม่ไม่ครับ ก็ มา มาอีกทีก็ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
วันนี้เล่นวันนี้ก่อน
เป็นวันนี้ แต่แต่ก็ได้ทุกคืนแหละ
แล้ว
แต่ว่าก็คือแบ่งแบ่งให้ทีมงานด้วย
อ๋อ
ให้วงนั้นวง
ให้วงอื่นเขาได้มาขึ้นด้วย
ครับ เปิดโอกาสให้ทีมงานครับ
สวัสดีครับจุงกะ ทีมงานนักดนตรีสุดโล ไม่ได้เจอกันเป็นปีแล้วนะทีมนี้นะ
ไม่ค่อยมีงานก็เลยไม่ค่อยได้เจอกัน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สามารถไปทางไหนโซนทางไหนมั่ง รถแห่
รถแห่ไปทั่วเลยครับ แล้วแต่ครับ
อิสระเนาะ
อิสระครับ
เออธรรมดา โอ้จะนับเลยบองปูน้อย อะไรมันจะใหญ่ขนาดนี้
โบราณการดนตรี
โอ้ จะนับจะนับจะนับ
ตอนแรกเขาไลฟ์สด